โลก AI สะเทือนเมื่อ DeepSeek AI จากจีนกำลังมา จะเป็นโอกาสหรือความเสี่ยงเรามาหาคำตอบกันครับ วันนี้เราจะมาหยิบยกหัวข้อที่เป็นกระแสในทั้งวงการการลงทุนและวงการของเทคโนโลยีมาพูดคุยกัน นั่นก็คือ DeepSeek บริษัท AI ในจีนที่ค่อนข้างมาแรงกันเลยทีเดียว วันนี้เราจะแบ่งประเด็นการพูดคุยออกเป็น สี่ห้า ประเด็น ประเด็นแรกก็คือ DeepSeek คืออะไรทำไมถึงกลายเป็นประเด็นร้อนในตลาดหุ้นนะครับ ประเด็นที่ สอง ตลาดหุ้นจีนตอบรับยังไงกับกระแสนี้ ประเด็นที่ สาม ในระยะข้างหน้าตอนนี้หุ้นจีนยังลงทุนได้อยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ประเด็นที่ สี่ ข้อดีและข้อเสียของการมาของ DeepSeek เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ประเด็นแรกเลยว่าทำไม DeepSeek ถึงเป็นกระแสที่คนพูดถึงกันมาก คนส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้คงคุ้นเคยกับ AI ที่เป็น ChatGPT DeepSeek เนี่ยเหมือน ChatGPT เป๊ะๆเลย แต่ว่ามีความแตกต่าง สอง อย่าง อย่างแรกก็คือใช้ต้นทุนในการพัฒนาที่ต่ำกว่า ชิปในการพัฒนา ChatGPT เนี่ยตัวหนึ่งราคาประมาณ สี่หมื่น ดอลลาร์ แต่ชิปในการพัฒนา DeepSeek เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ จะเห็นว่ามันต่างกันเกือบครึ่งหนึ่ง ประเด็นที่ สอง ที่ทำให้ DeepSeek น่าสนใจเนี่ยคือ DeepSeek ใช้เรียกได้ว่าระบบแบบ Open Source คือคนอื่นอยากจะมาทำอยากจะมาเอา DeepSeek ไปพัฒนาต่อธุรกิจอื่นๆ อยากจะมาใช้โมเดลนี้ไปเขียนต่อไปพัฒนาต่อเพื่อใช้กับธุรกิจของตัวเองก็ทำได้ ประเด็นสุดท้ายที่ทำให้ DeepSeek น่าสนใจเนี่ยคือเราจะเห็นว่า OpenAI เนี่ยเปิดมาตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบห้า แต่ว่าบริษัท DeepSeek เนี่ยเพิ่งก่อตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับและเพียงไม่ถึง สอง ปีเนี่ยก็ออก AI ที่มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับ AI ฝั่งตะวันตกออกมาได้ ต่อมาเรามาดูว่าตลาดหุ้นตอบสนองกับเรื่องการมาของ DeepSeek ยังไง DeepSeek เป็นบริษัทในจีน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดคุยกันเน้นๆเลยว่าตลาดหุ้นจีนตอบรับยังไง ตลาดหุ้นจีนต้องแบ่งออกเป็น สอง ดัชนีก่อน ดัชนีแรกคือ เอ็ม เอส ซี ไอ China Index อันเนี้ยจะเป็นหุ้นที่ list อยู่ในฮ่องกง list อยู่ในจีน แต่ว่ามากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ตลาดหนึ่ง ซี เอส ไอ สามร้อย อันเนี้ยเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจภายในประเทศมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นแบงก์หรือหุ้นการบริโภค เอ็ม เอส ซี ไอ China Index เนี่ยหนึ่งเดือนหลังจาก DeepSeek ออกมาเนี่ยบวกไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากเมื่อกี้เราได้บอกไปแล้วว่ามันมีหุ้น tech เยอะนะครับ มันเลยบวกขึ้นมาตามข่าวนี้ค่อนข้างเยอะ ส่วน ซี เอส ไอ สามร้อย ที่เป็นหุ้นลิงก์กับเศรษฐกิจหุ้นภายในประเทศเนี่ยบวกมาได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเหตุผลที่ตลาดหุ้นตอบรับอย่างนี้เนี่ยมีอยู่สองอย่างหลักๆ อย่างแรกก็คือเขามองว่าการที่จีนสามารถพัฒนา AI ได้ใกล้เคียงกับฝั่งตะวันตกแล้วเนี่ยจะทำให้บริษัทต่างๆในประเทศเนี่ยสามารถเอา AI ตัวนี้มาพัฒนาประสิทธิภาพของบริษัทตัวเองได้ ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยที่เราบอกไปในตอนแรกว่าตลาดหุ้นจีนแบ่งเป็นสองตลาด ตลาดที่ list ในฮ่องกง เอ็ม เอส ซี ไอ China Index เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะกว่า เพราะว่านักลงทุนส่วนใหญ่ในช่วงที่ผ่านมากังวลเรื่องค่าเงินหยวนที่มีโอกาสอ่อนค่า คราวนี้ตลาดหุ้นจีนขึ้นมาเยอะแล้วคำถาม ต่อมาที่คงผุดขึ้นในหัวของนักลงทุนก็คือ ตอนนี้เนี่ยเราเข้าไปซื้อหุ้นเทคโนโลยีในจีนได้อยู่หรือเปล่านะครับหรือว่าราคามันจะไปต่อหรือเปล่า การที่จะตอบคำถามนี้ได้เนี่ยเดี๋ยวขอเล่าให้ฟังก่อนว่าการมาของ DeepSeek เนี่ยโอกาสและความเสี่ยงมีอะไรบ้าง โอกาสเนี่ยมีประมาณสองข้อหลักๆ การมาของ AI การที่จีนพัฒนา AI ได้เร็วต้นทุนถูกเนี่ยมีโอกาสทำให้ธุรกิจต่างๆในประเทศเนี่ยนำ AI ไปใช้ แล้วก็ลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพทางการผลิต โดยทาง Goldman Sachs ประมาณไว้ว่าการมาของ AI หรือการที่บริษัทนำ AI ไปใช้เนี่ยจะช่วยทำให้กำไรของบริษัทจดทะเบียนในประเทศจีนโดยรวมเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีในอีก สิบ ปีข้างหน้า แล้วก็ประเด็นที่ สอง ที่เป็นโอกาสก็คือการที่ DeepSeek มาแล้วอย่างที่เราบอกไปตอนแรกว่า DeepSeek เป็น Open Source ราคาถูก Open Source คือบริษัทอยากจะมาหยิบใช้ได้ ก็มีโอกาสทำให้เรียกว่ากลุ่มอุตสาหกรรม AI ในประเทศจีนเนี่ยเรียกได้ว่าเติบโตได้อย่างกว้างขวางและทั่วถึง คราวนี้เรามาดูความเสี่ยงกันบ้าง ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง K WEALTH Channel ของเราด้วยนะครับ ความเสี่ยงอย่างแรกก็คือ AI เหมือนเป็นดาบสองคม โดยเฉพาะ DeepSeek อย่างที่เราบอกไปว่าข้อดีมันคือราคาถูกใครก็เข้าถึงได้นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสก็คือคนนำไปพัฒนาง่าย แต่ว่าความเสี่ยงก็คือคนที่พัฒนา AI ขึ้นมาในจีนเนี่ยเขาจะ monetize หรือว่าจะหากำไรจากการพัฒนา AI ยังไง ในเมื่อ AI พัฒนาได้ง่าย เปิดใช้ให้ทุกคนได้ใช้ ก็จะทำให้บริษัทเทคใหญ่ๆอย่าง Tencent Alibaba ที่ลงทุนพัฒนา AI ไปค่อนข้างมากเนี่ยโอกาสที่เขาจะหากำไรจากส่วนนั้นเนี่ยก็มีน้อยลง อันที่ สอง เป็นเรื่องที่เราเห็นในจีนมาเป็นระยะหนึ่งคือเรียกว่าสงครามราคา ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ อี วี ธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานสะอาด ธุรกิจในจีนเนี่ยมันมี nature หรือมีเรียกได้ว่าความคล้ายกันอย่างหนึ่งก็คือพอธุรกิจไหนรุ่งเนี่ยจะมีคู่แข่งเข้ามาอย่างมหาศาลนะครับอย่างเช่นรถ อี วี เนี่ยเราก็เห็นว่า Tesla เนี่ยเขาเก็บเรียกได้ว่า subscription สำหรับคนที่ใช้ AI ในรถเขาเนี่ยประมาณ เก้าสิบเก้า ดอลลาร์ต่อเดือน แต่ในขณะเดียวกัน บี วาย ดี ไม่สามารถเก็บได้ เพราะว่าถ้าเขาเก็บคู่แข่งเขาไม่เก็บเนี่ยเขาก็สูญเสียความสามารถในการแข่งขันลงไป อีกบริษัทหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดีของสงครามราคาในจีนก็คือไป่ตู้ ไป่ตู้เนี่ยหนึ่งในธุรกิจของเขาคือ cloud Amazon ก็ทำ cloud เหมือนกัน แต่ว่าไป่ตู้เนี่ยเก็บราคาได้ต่ำกว่า Amazon เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ไป่ตู้อีกขาหนึ่งทำ AI คล้ายๆ ChatGPT ChatGPT เนี่ยเก็บ Subscription สำหรับตัวพรีเมียมของเขาเนี่ยต่อเดือนประมาณ ยี่สิบ ดอลลาร์ ไป่ตู้ยังไม่สามารถเก็บได้ เพราะว่าคู่แข่งเขาเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ไป่ตู้สิ่งที่ต้องทำตอนนี้ก็คือทำให้คนใช้เขาเยอะก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเขาไปเพิ่มราคาตอนนี้เขาก็จะเสียความสามารถในการแข่งขัน และก็จะนำไปสู่การเสีย Market Share ในอนาคต และความเสี่ยงสุดท้ายที่มองข้ามไปไม่ได้เลยคือความเสี่ยงของรัฐบาลจีน หุ้นจีนเนี่ยเป็นขาลงมาประมาณ สองถึงสาม ปี หลักๆ ปัจจัยหนึ่งคือการที่รัฐบาลเข้ามาควบคุมบริษัทเอกชน บริษัทเทคในจีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Tencent หรือ Alibaba เนี่ยเคยซื้อขายกันอยู่ที่ พี อี ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เท่า แต่หลังจากรัฐบาลเข้ามาควบคุมออกกฎเกณฑ์ต่างๆ ในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ย พี อี หรือว่ามูลค่าการซื้อขายเนี่ยหล่นลงมาอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เท่าเท่านั้น ก็สำหรับคนที่สนใจหุ้น tech จีนในระยะสั้นๆ เรามองว่าโมเมนตัมหรือว่ากระแสของ AI เนี่ยยังพอทำให้หุ้นจีนมี upside ในระยะสั้น หนึ่งถึงสอง เดือน แต่ว่ามันเป็น upside เชิง sentiment เท่านั้น หรือว่าเชิงอารมณ์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะเข้ามาซื้อตอนนี้เรียกได้ว่าซื้อเก็งกำไรเท่านั้นนะครับ ต้องมีจุด take profit จุด cut loss ที่ชัดเจน แต่สำหรับมุมมองระยะยาวๆหน่อย หก เดือนขึ้นไปเนี่ยเรามองว่าจีนยังมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับทั้งปัญหาเศรษฐกิจในประเทศที่อสังหาริมทรัพย์เนี่ยราคาบ้านยังลดลงต่อเนื่อง ปัญหาเงินฝืดที่คนไม่ค่อยออกมาจับจ่ายใช้สอยในเศรษฐกิจนะครับทำให้ สอง ปัจจัยเนี้ยเราก็มองว่ายังเป็นตัวกดดันกำไรจดทะเบียนในตลาดหุ้นจีนในระยะข้างหน้าอยู่ และที่ผมได้พูดมาทั้งหมด AI เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีน แต่กำไรในอนาคตอาจจะโดนกดดันจากการแข่งขันที่สูง และการควบคุมจากรัฐบาลจีนสำหรับเรื่องหุ้น tech ระยะสั้นไปต่อได้ตามกระแส DeepSeek ระยะกลางระยะยาวอาจจะต้องรอให้เห็นกำไรฟื้นตัวก่อน และสุดท้ายนักลงทุนควรวางแผนการลงทุนอย่างรัดกุม และไม่ควรไล่ตามกระแสโดยที่ไม่มีข้อมูล หุ้น tech จีนเป็นโอกาสสำหรับบางคน แต่ก็สามารถเป็นกับดักได้ถ้าเกิดไม่ศึกษาให้ดี ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง K WEALTH Channel ของเราด้วยนะครับ